Ranger คันนี้โดนโช้คมาแล้วทั้งหมด สิบหก ต้นครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับพาพบกับตัว Ford Ranger ตัวนี้เป็นตัว สองจุดสอง Wildtrak นะครับโฉม ที หก ความสูงเดิม standard ครับ คันนี้ลูกค้ามาติดตั้ง Z-Link ก่อนจะไปเดินทางไกลนะครับ ลูกค้าบอกว่าปัญหาคันนี้หลักๆเลยนะครับ คือว่ามันนุ่มและมันโยนครับ มันโคลงมันเหวี่ยงก็คือครบเลยครับ เปลี่ยนโช้คมาแล้วหลายตัวครับ ก็ไม่จบไม่ตอบโจทย์ครับ ใส่กันโคลงมาแล้วก็รู้สึกว่ามันแข็งเกินไป ตอนนี้โช้คชุดที่สี่แล้วครับ ต้นที่ สิบหก แล้ววันนี้เลยมาติดตั้งตัว Z-Link ของเรานะครับ นี่จะเป็นขั้นตอนการสร้างหมุดเชื่อมนะครับ แล้วก็ทำฉากรับแรงบริเวณของเพลานะครับ พอรถยกสูงนะครับ ตัวหมุดเชื่อมจะอยู่สูงกว่าตำแหน่งเพลาปกตินะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ จะออกมาหน้าตาแบบนี้เลยครับ ลูกค้าเลือกเป็นสีดำนะครับ แบบเชื่อมกับเสื้อเพลาชนิดบูทยางครับ ดำๆเด่นๆดุๆกลมกลืนด้วยครับ เสร็จแล้วนะครับก็ลงจากหอยนะครับ คันนี้นะครับลูกค้าเป็นโช้คตัว Profender นะครับ ตัวปรับ แปด ทั้งหน้าและหลังเลยครับ ปัจจุบันก่อนมาติดตั้งนะครับ ลูกค้าปรับอยู่เบอร์ หก ถึงเบอร์ เจ็ด เขาบอกแล้วแต่การใช้งานครับ ถ้าเดินทางไกลหน่อยก็จะปรับเบอร์ขึ้น ถ้าขับในเมืองก็จะปรับต่ำลงมาหน่อยเหลือ หก อะไรประมาณนี้นะครับ ติดตั้งเสร็จผมปรับลงให้เหลือเบอร์สี่นะครับ แต่พอสอบถามลูกค้าไปลูกค้าบอกว่าพอปรับเหลือเบอร์สองก็ยังไหวครับ เข้าโค้งสบายได้ความนุ่มเพิ่มขึ้นด้วยครับ